โรงแรมนี้ไม่มีงูในนี้มีใครกลัวงูปะ หากคุณเป็นโรคกลัวงู หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า ophidiophobia ขอแนะนำให้คุณรู้จักกับโรงแรม No Snake Hotel โรงแรมที่การันตีว่า 99.99% คุณจะไม่เจองู ไม่ว่าจะเป็นในลิ้นชัก ในตู้เย็น ในโถส้วม ในลิฟต์ หรือที่อื่นๆที่คุณจะจินตนาการถึง การันตีแล้วจากผู้ใช้บริการจริง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปสัมผัสโรงแรมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาวินชี่ ตอนนี้เราอยู่กับเกม No Snake Hotel นะครับ หมายถึงว่าโรงแรมนี้ไม่มีงูในนี้มีใครกลัวงูปะ แนะนำว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีงูหรือเปล่าไง เพราะว่ามันอาจจะแกล้งมาหลอกเราว่าไม่มีงูแต่มีงู กลัวมันแบบว่าจะช็อก ใครที่กลัวงูมากๆนะครับ ก็อย่าดูนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมนี้น่ะมันจะให้ข้อคิดหรือไม่ได้ให้เหี้ยอะไรเลยนะครับผม ไปดูกันเลย วิ
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a 99.99% no snake guarantee. Here at the No Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes. At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat. It happens more than you'd think. Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
มันบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ No Snake Hotel นะครับ เขาบอกว่าการันตีเลยว่า 99.99% เนี่ย คุณจะไม่เจองู ถ้าไปโรงแรมอื่นนะ คุณอาจจะเจองูในแบบเตียงนอนหรือว่าห้องน้ำบ้างกูก็งงว่าโรงแรมประเภทไหนวะที่มันจะไปเจองูตรงนั้น แต่ของเราเนี่ยไม่มีงูแน่นอนมันบอกอย่างนี้นะ แต่มันแปลกตรงที่ว่า 99.99% ทำไมไม่ 100% ไปเลยอ่ะ มึงคือจะเป็น 0.01 เหรอ ที่จะเจองูหรือเปล่าอ่ะ ไม่หรอกเนาะ No snake นี่เห็นปะ 99.99% ไม่เจอหุยเฮียนะ มันบอกว่า 99.99% เนี่ย การันตีเลยไม่เจองู แต่ว่าแล้วเป็นเล็กๆอ่ะ เหมือนเวลาโฆษณาหลอกลวงอ่ะมึง จะไม่มีการคืนเงินถ้าสมมติเจองู อ้าว หุยอะไรอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะถ้าเจองูมึงก็ไม่คืนเงินกูอยู่ดีคืออะไร
เออเฮียนะ หุยแต่ภาพเกมดีอยู่นะ
ใช่ภาพน่ารักบ้องแบว
แล้วไม่มี reception เลยเหรอ อุ้ย
เขาเป็นโรงแรมแบบว่า homey โรงแรมแบบกันเองปะ
I just arrived at a hotel เอ๊ะ เป็นคนเขียนโน้ตเหรอ คนประเภทไหนที่มาโรงแรมแล้วเขียนโน้ตแล้วทิ้งไว้ที่ล็อบบี้วะ มันบอกว่าโรงแรมนี้ไม่มีงูจริงๆนะ หรอ อีดอก แกล้งปะเนี่ย คนประเภทไหนอะมันดูไม่จริงเลยอะ โอ้ยแล้วก็ว่าเสียงจี่อะไร เสียงจี่ไฟอีดอก Step on it อุ้ย ไอ้เชี่ย อุ้ย หาห้องที่100ไม่รู้ว่า อุ้ย มึงบรรยากาศเหี้ยอยู่นะ อุ้ย ฮัลโหล
เอาแล้ว
The Devil Incarnate คืออะไรอะ
มีโน้ตมีโน้ตอยู่อีกปะน่ะ
นี่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เลยไม่อยากเชื่อเลยฉันจะมีความสุขที่นี่ที่ No Snake Hotel แห่งนี้นะฮะแล้วเขาก็บอกว่า ตั้งแต่ฉันเนี่ยเป็น Little Girl คือว่าเด็กน้อยอ่ะกระตอกกระแตะนะ ก็คือกลัวงูแหละอีเนี่ยกลัวงูแบบมีความแบบฝังใจในวัยเด็กแล้วก็หลังจากแบบ50
ฝังใจ
ปีอะไรอย่างนี้หรอนี่ก็เจอแบบที่ที่แบบปลอดภัยแล้วที่แบบไม่เจองูอะไรอย่างเงี้ยประเด็นคือมันตลกตรงที่ว่ามันบอกตั้งแต่แรกว่าไปโรงแรมอื่นจะเจองู ห้องอื่นเขาไม่ได้ด้วย แม่แล้วคือเสียงไฟจี่มันหลอนมากเลยห้องอะไรวะ ภาษาพาเซลหรออะไรย่าเสียงเมื่อกี้ อุ้ย อย่านะอย่านะครับอย่านะครับผม โอ้โอ้โอ้เล่นกูปะน่ะ โอ้อุ้ย อุ้ยเหี้ยตกใจไปกระทั่งป้ายโปสเตอร์ Everywhere ยกเว้นที่นี่เอ้าคืออะไรอ่ะ ทำไมป้ายตอนแรกมันบอกว่าไม่เจองูแต่ทำไมป้ายหลังๆมาดูโปรโมทงูวะ เออหน้ามารีวิวโรงแรมเปล่าอีบล็อกเกอร์ที่โดนจ้างอะไรอย่างเงี้ยป่วยไม่รู้เรื่องอ่ะอุ้ย ทุกคนมันมีเสียงงูอ่ะมันงูใช่ไหมอ่ะ หรือว่ามันเสียงแบบ ambient ในเกมวะโอ้ยตกใจ ฉันเคยไปโรงแรมอื่นเนาะแล้วก็ เข้าไปในห้องน่ะแล้วก็ปิดแบบเข้าไปในห้องปิดประตูเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเจองูที่แขวนเสื้อโค้ทอีเหี้ยงูไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะอันนี้คือมันแบบ blame โรงแรมอื่นนะเหี้ยมากเลยคือโรงแรมคนบ้าเลยจะไปเจออ่ะถ้าสมมติมันมีงูจริงอ่ะสมมติโรงแรมในป่าอ่ะอย่างมากก็คือเจอใต้เตียงเลยปะมันบอกว่าเจองูตรงที่แขวนเสื้อโค้ทอ่ะแบบ dangling อยู่อ่ะก็คือแบบแขวนไว้อยู่อ่ะแต่นี่คือ โรงแรม No Snake Hotel ฉันไม่ต้องกังวลอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ดูดิป้ายโปสเตอร์มันแบบ ทุกที่ยกเว้นที่นี่คืออะไรอ่ะ หมายถึงว่าจะมีงูที่นี่หรอหรืออะไร เนี่ยแล้วมันเหมือนโปรโมทงูไอ้ดอกอุ้ยกลัวไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> แล้วทำไมมันต้องมีโซฟากั้นห้องอ่ะมันโรงแรมจริงปะเนี่ย หาห้อง100เนาะ อุ้ย เลือดหรอ อีดอกเลือดหรือเมนเอาดีๆ
อาจจะเป็นแน่
อ้าวอย่านะ ไอ้เหี้ยเลือด กูควรจะเข้าไปหรอ แม่เลือดอ่ะ งู
แบล็คแมมบ้า
งูเขียว แล้วไงต่ออ่ะ แล้วห้อง100อยู่ไหนอ่ะ เอ้า ไปไหนอ่ะ โอเค เราถือเป็น 0.01% นะคะ ที่เจองูในที่ No Snake Hotel แห่งนี้ ตอนแรกก็นึกว่าไอ้งูตัวเล็กใช่ปะแบบกวนตีนไงงูตัวเล็กอีตัวเบลอเลยแล้วมันไปอยู่ในโรงแรมได้ไงอะโอเคครับ เราไม่ได้อะไรข้อคิดเหี้ยอะไรจากเกมนี้อะได้ก็แล้วกัน นี่เราก็จะสอนนะครับ เวลาเราดูรีวิวนะครับ เราก็ต้องดูนะตามหาอินฟลูเอนเซอร์ที่น่าเชื่อถือนะครับ ไม่ได้อวยไปเรื่อยไปเอ่ยนะครับ เห็นไหมคะว่ามันทิ้งโน้ตอะบอกว่าโรงแรมนั้นดีจังดีดีจังเลยนู่นนี่นั่นมันดูโอเวอร์เกินจริงนะครับ ก็คือฟังหูไว้หูนะครับ เราจะมีโฆษณาชวนเชื่อนะครับ แต่เราต้องมีสตินะครับ ไม่งั้นจะโดนแดกแบบนี้นะครับผม ไม่ได้เป็นคนกลัวงูแต่เมื่อกี้คือน่ากลัวมากแบบกรี๊ดแบบสติแตก <laughs> แล้วทำอะไรไม่ถูก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ ที่เห็นฉันนะครับ ตกใจจริงไม่ตกใจปลอมนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ หรือว่าถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ถ้าอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกนกกันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นนกหนับหนุนหรือนกดุบหนับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done.